สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
ตอนนี้อยู่ไหนคะ
อยู่กลางนา
ซื้ออ่องยะตื้อตื้อตื้อหนึ่ง
เออทุกคนค่ะ
เออเอาเลย
ตอนนี้ก็เรากำลังแบบว่าเออทดสอบทดสอบนะคะ อันที่เรานั่งอยู่ตอนนี้คือเป็นสามล้อค่ะ ทุกคน คือ
ไอ้เรื่องนี้
พอดีว่าเราเนี่ยจะเอามาใช้งานนะคะ
เลี้ยว
เราก็เลยแบบว่ามาขับแบบ
ใจมีต่างสบายไอ้ตั้ง
เออ
สบายได้เนี่ยมันไหลเลยอ่ะ
เออกระเต้กระเต้ไปลองดูลองดูนะคะ
เออ
ตอนนี้เราก็แบบว่าทดลองดูขับดูอ้อ speed หน่อยมันมันอาจจะแบบแตกต่างจากสี่ล้อนิดนึงนะคะ เออ มันก็อย่างว่าราคามันก็ต่างกันอยู่แล้วอย่างเงี้ยเนาะ เออถามว่าของที่บ้านเรามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้ แต่ว่าโดยที่เมื่อวานเนี่ยทุกคนไม่เห็นนะคะ คือแบบมันเสียวจนแบบว่า เออชีวิตดีอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราก็เลยแบบว่าไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูให้คุณพ่อแล้ว เราจะเซอร์ไพรส์นะคะ อ่า ตอนนี้เราสามคนพี่น้องนะคะทุกคน เออตึ๊ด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 สามล้อเนี่ย มันอาจจะมีเสียงแบบนี้อยู่แล้ว มันเป็นธรรมดาของ เอ่อตระกูลสามล้อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังขับเคลื่อนมาดูที่สถานที่แบบว่ามันรกรุงรังแบบ เราจะใช้งานแบบว่าโหดๆได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่แบบว่าโหดๆคือแบบต้องลุยอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ว่าโดยที่มันก็คือแบบ เออ ไปนาได้แบบว่าขนของหนักๆแบบนี้แบบว่ามันมันเออมันก็โหดได้นะคะ เราก็เลยต้องขับมาดูอันนี้คือเป็น โอ้ย แต่จริงๆเราจะเอามาแบบ เอามาให้คนขี่แบบนี้หรออย่างนี้ก็มันยังนะคะ เพราะว่าโอ้ เราจะต้องขนข้าวขนน้ำขนทุกอย่างที่แบบว่ามันมันเป็นงานกดอย่างเงี้ยค่ะ เออไม่แน่ใจได้ยินหรือเปล่าอันนี้ก็สวนถั่วของเรานั่นเองจ้า โย
โอ้เยอะมาก
เธอจะขึ้นเขาเหรอ
ไปอ่ะ
ตังอ่ะ
ได้อยู่ก็มาพอดีลงแล้วอ่ะ
ผมก็อีปอก
ขึ้นจากตัวไป
ลองดูก็ได้ไม่เป็นไร อ้าวเราเอากุญแจเข้ามาละ
อ่ะขึ้นขึ้นว่าด้วยผลตั้งแล้วมันสั้นอ่ะนั่น
ก็ไม่ต้องไปละกล้วยโหตีนึงก็ละ
เอออะไรอะอะไรอะ
กะกะด้วยดีนะแล้วอ่ะ
เออไม่ต้องไปละ
กะ
เอ้ยตอนนี้คือแดดร้อนฉันมากเลยนะเนี่ยไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวด้วยเออไม่ได้ <laughs> อะไรเนี่ย
ไม่ได้ใส่เสื้อกันแดด
กันแดดจ้า
โอ้โห
โอ้ดูที่เส้นทางก่อนมันก็ พอเหมาะพอควรเลยแหละนะ โอ้โอ้โอ้ ปล่อยคาร์ดเหรอ ไม่ได้สิดูเส้นทางมันก่อนมันรกรุงรังมันก็คือแบบต้องอย่างนี้แหละมันเป็นหลุมเยอะ อันนี้เราขับมาถึงที่เอ่อสวนถั่วของเรานะคะก็ได้สักพักหนึ่งแล้วเพราะว่าเรามา test ดู test ดูหน่อย มันจะเป็นทรงแบบนี้ พี่น้องใต้ของเรา
โนง่ายนะเนี่ย
หนูง่ายเหรอภาษาอะไรของเธอเนี่ยโนง่าย อ๋อไปกับหัวในไหนเนี่ย
โอ้ โห
โอ้โห
ระวังมันเป็นหลุมเยอะตึ๊ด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  เอียเอียเออ
โอ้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 
โอ้
โอ้
ได้ได้ ดูหน่อยดูหน่อย มันต้องมีแบบเกียร์ถอยหลังด้วยนะเห็นป่ะ เออธรรมดาที่ไหนล่ะเออ
เหี้ยโอเคโอเค
มันจะมีโอ้
โอ้ติโต้ติโต้
เนาะ เอาไปในนาเลยมันมีเกียร์ถอยหลังแล้วก็ มันมีแบบเหมือนโฟเลยนะ
มีโป้ฮะสายโป้ฮะ
โฟวิวเลย
สามวิวนี่สามวี
สามบีอันนี้สามบีจ้ะ กล้องฉันอุตส่าห์แบบเออดูดิดูดูแลรักษาผิวว่าเออได้ได้ได้ไม่เป็นไร อ่ะได้อยู่ถือหน่อยก็ได้ อ่ะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสโลว์นิดนึง แต่มันก็ดีกว่าไอ้ที่น้องเธอนั่งเลยน้องอย่าไปนั่งแทนฉันนะเสียวแทนเธอเธอไม่ต้องทำอย่างไงไม่ได้เสียวอะไรเสียวกล้อง
ได้อยู่
ก็คืออันนี้เนี่ยอุ้ยส่วนถั่วของเราดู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 ให้ โอ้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  ถามว่าเรารู้ไหมเรื่องสามล้อเนี่ย
ไม่รู้
ก็รู้แหละทำไมมันก็นั่งกันแบบกุ๊กกักกักกุ๊กกักกักมันเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้ โอ้ โอ้
ว่าไอ้โอนโอนเนี่ย
มันโอนนี่นะ
เออมันโอน
โอนได้เดียวกันได้เดียว
มันเล็กมันเลยเนี่ยมันเล็กมันมัน
เออ ต้องเปลี่ยนไหนกันส่งเนี่ย
โอ้โอ้
โดนก็เป็นไง
ถนนก่อนดูถนนก่อนให้ดูถนนก่อน
โอ้ย
ฮะ
ผมเนี่ยมีปัญหา เนี่ย
ดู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 ถนนแบบเรียบๆดูหน่อยอืม สนุกมากเลย โอ้ย
เออทางไปหลี
เราไปเอาสะพายคุณแม่ก่อนไหมคุณพ่อไม่อยู่บ้านตอนนี้เอาขับให้ในบ้านของเราก่อน มันเป็นหลุมตืดตืดตืด มันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
มันระบายความร้อนด้วยน้ำแล้วเนี่ย
ฮะ
ระบายความร้อนด้วยน้ำ
มีเหรอ
เนี่ย
ฉันละร้อนเหลือเกินเธอดูดิ
ระวัง นั่งออกจุ๊บจุ๊บ
ตังโต โอ้
เออเออย่ำไหนก็ย่ำแต่
แต่มันเสียวอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหมแต่ฉันเสียวดิเธอ
อีไม่ดอกมันอีดอกเก๋อ
มันคือกันนะ
อ่าในในส่วนเย็น
โอ้
เออ
เราจะถึงบ้านเราแล้วนะ ไม่ฉันรู้สึกว่าร้อนมากแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่มันดังมันดังอะไรเนี่ย ถึงบ้านแล้วไปให้คุณแม่ดูนิดนึง คุณพ่อไม่อยู่อ้าวรถน้ำมาเอ้ยไม่ใช่สิ ถอยเข้าปะถอยหลังเข้าเลยปะ
ถอยเข้าก็ได้
น้องเปิดประตูเลย ลงเลยลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องถือกล้องหน่อยดิ ได้แล้วไป ร้อนเหลือเกิน อ่า ได้ ได้ จะไปปะเนี่ยจะไป คุณนายคุณนาย คุณนาย เออ ซื้อสามล้อเลย จะไม่จ่ายตังค์
จ่ายตังค์ขอตังค์
ร้อนมากเลย โอ้หัวประมอ
เออซื้อไปแก่ละผมบอกเขาเอ้ย
จะเป็นลมแล้ว
ซื้อเนี้ยไหน
ใช่ไหมวะ
เราไว้แก่ละ
จ๋าไหม
ไม่ไปออกที่แดดแล้วค่อยมาใส่เสื้อกันแดดมาแล้ว
นี่มันออกได้เสียงอ่ะนั่นแหละ
ผมบอกเขาล่ะซื้อสามโลเนี่ยนี่ซื้ออย่างเท่ากัน
<laughs> ซื้อวันนี้เมย์วันนี้เมย์ขี่ว่า
ซื้อเป็นเท่าอัพวอหรอ
สมัยก่อนเนี่ยคุณแม่เนี่ยจะบอกกันเลยคุณแม่เคยขับแท็กซี่เป็นสามล้อตุ๊กๆตั้งแต่สมัยพ่อออกแท็กซี่ตุ๊กๆแล้วนะคะ
มอหรอ เออมอหรอเขา
จริงเหรอ
อืม
ขับดูก่อน ตอนนี้มูลค่าเรายังไม่เฉลยนะคะทุกคนเราจะต้องไปต่อเขาอีกทีหนึ่งแต่ร้อนมากเลย เราจะเทียบกับคันที
แก้วเสียงมันรถเนาะ
เอ่ อ
เสียงรถ
คันที่เรามีนะคะ
<laughs>
เสียงก็โอเคเพราะว่า ก็เคยใช้สามล้อมาอยู่แล้วมันก็อาจจะรู้บ้างเลยนะคะ
เนี่ยเนี่ยเพราะถ้าว่าเขาต่างก็เขาเขาเปิดได้ตั้งสี่ขายนะ
เอาเหรอ
เออเออ
ลองดูดิ
เนี่ยไอไอข้างๆก็เปิดได้นะ
อะไรขีดเจ้าท่าดีฮอ
นายอย่าพึ่ง
โน่
ไม่
อ๋อ
ถุง อันนี้มันจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ เอาเหรอ เอามันเอาออกได้ใช่ป่ะอันเนี้ย
ใช่ ได้
มันตัว
เออ
ต่าง
ล้อตัวนี้ไง
เนี่ย
อ่า
ต่างหมักหมักนั่นนะ
ไม่เอาเธอไม่ไป
ต่างอันนี้ต่างอันนี้
หน่อย เดี๋ยวน้องแป้งจะให้ดูนะคะทุกคนทำไมน้องแป้งต้องไปดูสามล้อเพราะว่าคันที่เรามีเนี่ยมันไม่ไหวแล้วค่ะทุกคนมาดูนี่สิ
บาง
ที่เมื่อวานเนี่ยเราจะต้องขับเอาชีวิตรอดให้ได้อะค่ะเพราะว่ายางมันเป็นแบบนี้นะคะให้ดูก่อน
ยางป่องแล้วจ้า
ยางป่องแล้วเหรอคะยางมันแบน
อ๋อ
ยางมันป่อง
อย่างมันโล่
<laughs> ยางป่อง
ยางมันป่องแล้วอะไรมันป่องคะเนี่ย ทุกคน
ลองลองดูไหมคันนี้ไอ้มัน
คือแบบมันแบบมันก็มันอย่าทรมานมันอีกเลยอย่างเนี้ยค่ะ ดูสิอันเนี้ยสามทีไม่ติดอันนู่นนะแค่ทีหนึ่งก็ติดเจ็ดทีก็ไม่ติดค่ะอันนี้น้องแปงเดี๋ยวมา
โอ้ติดแล้ว
เนี่ยเพลงมันต่างกันมากนะ
ตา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 เวลาเราตะโกนด้วยกันอะเหมือนเรากดเกลียดใครมาแล้วคือแบบมันมา มันมา speed อย่างเงี้ยนะคะทุกคนก็ที่นั่นก็ไม่มี
แต่อยากเก็บของเก่าไกล
อะไรคือแบบโอ้โหมันก็ อย่าทรมานมันอีกต่อไปเลยอย่างเงี้ยถ้ามันเป็นคนมันพูดได้แล้วมันอาจจะแบบว่า อืมเอาฉันไปโรงพยาบาลเธออย่างเงี้ยค่ะทุกคนโอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ
ต่างกันนะ
เอาไว้เป็นคุณสมบัติ
หูตาหูเลย
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร สตาร์ทดูเลย
ต้องคัดอันนี้ไหม
ได้คัดก็ได้ไม่ไม่ต้องคัดก็ได้หยิบลงไปงั้นก็ที่เราว่าเออหยิบลงเอาวะ
โอ้
เป็นไงอะ
เออ
ไอ้แมวพัดที
เก๊
เนี่ยทำไปลิกไว้
เก๊ สักเก๊นิดหน่อย
อะไรทับเกนิดหน่อย
<laughs>
แล้วก็มันมีคาร์ดตัวนี้ด้วย
เบรกมือเขาเรียกว่าเบรกมือไอ้เนาะเออ
อะไรอ อย่าพูดเลยฉันก็เสียว
อันนี้ของแถมของแถม
ไม่ใช่เมียวมัน
ไม่ใช่เมียวมัน โอเคทุกคนคะ ก็เราจะต้องไปเฉลยราคากับเจ้าของเขาอีกทีหนึ่ง
กุ๊กก๊กกุ๊กก๊ก
มันก็โอเคคือแบบในช่วงเนี้ยมันเข้าพรรษาแล้วนะคะแล้วก็ออกพรรษาแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวข้าวขนของในนามันต้องใช้ของแบบหนักๆทนทนทานอะไรแบบนี้เนาะ
อันนี้มันใจเฮ็ดเลยนะเนาะมาเดียวในสมัยมาเดียวแน่เนาะสมัยมาเดียวในเปิ้นเฮ็ดออกข้างๆแล้วเนาะ
เออปัจจุบันคือแบบมันก็มา
พวกนี้
มันอาจจะเป็นแบบถ้าเราไปไปซื้อมือหนึ่งอ่ะมันก็ไม่คุ้มอ่ะเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานอะไรขนาดนั้นไง
เนี่ยมันมี อันนี้เขาเรียกว่าน้ำน้ำเบรก
น้ำเบรก
เออลองไปดูลองตรงล้อนะ มันมีน้ำออกมาด้วย
อืม
เอามันเอามีนะแบบแบบเราแบบ
ใช่
ให้ไปทางแบบ
ระบายความเย็นด้วยเบรกอ่ะ
ทำไม
อ๋อโนมันมีน้ำดังในเนี่ย
เออ เออ
เออเออ
ทำไมไม่บอกเราข้างในว่าจะซื้อ
อะไรคุณนายพูดภาษาอะไรคะเนี่ย
<laughs> ก็นายพูดภาษาอะไร
เดือดร้อนมากเลย
บอก แม่มันบอกเหตุอีก
ไม่น้องแป้งก็ไม่รู้ว่าน้องแป้งจะไปดูพอดีว่าข้อความเขาเตือนมาบอกว่ามาดูได้อย่างเงี้ยคือคุณนายเมื่อกี้เราก็ทำงานที่บ้านอะไรนู่นนี่นั่นและวันเนี้ยถ้าเราได้แล้วเราต่อราคากับเขาได้เนี่ยเราจะแบบลองไปขนของดูถ้าแบบไม่เกินหนึ่งวันอะไรเนี่ยเราจะมาทวงเขาคืนเลยนะคะทุกคนแต่เขาประกันไว้ว่า ห้าปีไม่เป็นไรแน่นอนนะคะโอเค คือแบบเมื่อกี้นี่คือแบบลืมใส่เสื้อกันหนาวเอ้ยกันแดดนะคะตื่นเต้น
<laughs>
อะไร
อะไรนะจำนำโทรศัพท์ไว้เป็นเครื่องเลยนะเนี่ย
ครับ เออ
ที่ไหนได้ไม่ใช่อะไรหรอก
โน้โน้น้ำออกมาที่ไหนน่ะมาเจ้า
เนี่ยเออมันมีน้ำ เครื่องอะไรมันก็โอเค ก็อันนี้ลองดูนะคะทุกคนยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยแต่เราจะใช้เงินสดหรือว่าเราจะแบบอืมอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะจำนำหรือว่าอะไรนะ ค่อยผ่อนเอาผ่อนเอา
เออ เอาป่อนเอา
<laughs> ตลกคือแบบก็เออ เราจะไปอะไรก็ มาเฉลยอีกทีหนึ่งนะคะทุกคนตอนนี้เราขอพักแล้วก็เอารถไปส่งเขาก่อน จะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งไปขายคันเก่าก่อน
อะไรเนาะ